สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับเรานี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมนะครับสำหรับเจ้า Yamaha X-Max 300 รถคันนี้ปีอะไรขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะคันนี้ครับเป็นรถปี 2019 นะฮะเลขไมล์เท่าไหร่สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันครับมา โอเคครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาอยู่ที่ 23,317 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นเลขไมล์เดิมเลขไมล์แท้จากบ้านลูกค้าเลยนะฮะนี่ครับ ชุดครอบแฮนด์ด้านบนยังเป็นของเดิมอยู่นะครับดูนะฮะสภาพเดิมสวยนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตรงสื่อไม่มีตารางครับ นี่ครับกระจกไฟแฮนด์แต่งทรง CRG มือเบรกเดิมครับในส่วนของฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยครับนี่ไม่มีคดไม่มีงอนะครับประกับคันเร่ง ตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะฮะนี่ครับชุดคอนโซลด้านล่างครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับแนบสนิทชิดทุกจุด สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครับนี่ฮะมาส่วนของตัวเบาะครับผมคันนี้เป็นเบาะนั่งนะครับเป็นหนังใหม่แล้วหนังแต่งแล้วนะครับก็มีปักโลโก้ X-Max 300 แบบนี้ครับไม่มีขาดไม่มีรูครับถือว่าสภาพค่อนข้างสวย นะฮะมาส่วนของด้านหน้าครับคันนี้มาเพราะชิวหน้าแต่งด้านหน้านี่สวยนะครับแหมเป็นลายคาร์บอนด้วยนะฮะเป็นต้องบอกว่าเป็นคาร์บอนแท้เลยนะเนี่ยโอ้โห โคมไฟหน้าครับเดิมๆครับก็มีร่องรอยจากการใช้งานบ้างเป็นรอยหินเล็กๆน้อยๆนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับผมไม่มีแตกร้าวนะครับ ขอบล้อด้านหน้านะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับผมจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับเพราะนี่คือ 20,000 กว่ากิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับก็มีรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานเช่นเดียวกันคาลิปเปอร์หน้าเดิมครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ครับชุดซับด้านล่างครับแนบสนิท ชิดทุกจุดเลยนะครับชุดสีด้านข้างฝั่งขวา นี่ครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะนี่ นะครับแล้วก็ยางรองพักเท้านะครับแนบสนิทชิดทุกจุดเลยครับ ชุดสีด้านท้ายครับก็มีร่องรอยจากการใช้งานบ้างนะฮะให้เห็นเลยนี่ครับคือตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับ ท่อเดิมผ่านะฮะคันนี้ เป็นท่อเดิมผ่า มา คันนี้ครับมาพร้อมกับโช้คหลังแต่งจาก YSS นะฮะนี่ครับโอ้โหขอบล้อด้านหลังครับ ขอบล้อด้านหลังนะครับไม่มีต้องบอกว่าไม่เป็นรอยนะครับไม่มีดุ้งนะครับเพราะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมอ่ะคันนี้ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมครับ ศูนย์ตรงแน่นอนครับรถคันนี้ไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นครับผมครับอ่ะมาฝั่งซ้ายกันบ้าง นี่ครับในส่วนของตัวแคงเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะ นี่ชุดสีนะครับนี่ครับฝั่งซ้ายครับดูเลยฮะ นี่แทบไม่มีก็ฝั่งนี้ก็จะมี เป็นรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานนะครับส่วนยางรองพักเท้าก็แทบจะ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์เลยครับไม่มีหลุดร่อนแน่นอนนะครับชุดสีไฟลิ่งฝั่งซ้ายครับก็ร่องรอยบ้างนะครับจากการใช้งานนะครับพูดง่ายๆว่าคือตามสภาพแบบนี้เลยนะฮะ ชุดซับด้านล่างฝั่งซ้ายดูหน่อยครับแนบสนิทชิดทุกจุด กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับนี่ครับ ก็มีร่องรอยจากการใช้งานบ้างนะครับต้องบอกนี่คือ 23,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Yamaha X-Max 300 คันนี้บอกเลยว่าใครหาอยู่ครับราคาไม่แรงแน่นอนนะครับก็อย่าลืมครับเรามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมากแจกแถมมากมายนะฮะใครสนใจสำหรับรถบิ๊กไบค์คุณภาพดีต้องมา Thundersuperbike พระราม 5 เท่านั้นครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ